สวัสดีจ้า สวัสดีทุก คนด้วยวันนี้อยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง เราเนี่ยก็คือไม่เคยทำคลิปเกม Roblox เลย เคยแล้วเนาะใช่เคยเล่นทำคลิปเกม Roblox แล้ววันนี้เราจะมาทำคลิปที่2กัน คลิปนี้เนี่ยจะเป็นวันนี้เนี่ยเรามาเที่ยวสวนน้ำกันนะทุกคน เราเนี่ยชอบเที่ยว สวนน้ำมากเลย เดี๋ยวขอไปอาบที่ในห้องดีกว่าไปก่อน นั่นแม่เราไปเล่นกันเลย ดีกว่า วันนี้ไป เที่ยวขึ้นด้วยเที่ยวขึ้นด้วยเฮ้ยเพื่อน เพื่อน เพื่อนทำไมเพื่อนทำกับเราอย่างนี้ เร็วเพื่อนเร็ว เพื่อนนั่งเร็วไปแล้วนะ อุ้ย จะบอกว่าแบบนี้เคยเล่นแล้วเนาะ ก็คือเคยเล่นแต่ก็คือไม่ได้อัด ไป ต่อไปก็จะเป็นสไลเดอร์แดงนั่นเองนะสไลเดอร์วันแดงเดือด ฉันนั่งแล้ว เต็มแล้วจ้านาย ไปด้วยไหมฉันไปด้วย โอ้สามารถนั่งได้5 คน แก มันติด ไป อ้าวไม่ไป ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว หล่นดิไอ้บุ้ง เอาไม่หล่น เพื่อนมันไม่หล่น มันไม่หล่น ไปแล้ว โอ้ ว้าว โอ้ ว้าวไป สไลเดอร์อันต่อไปก็จะเป็นสไลเดอร์สีเหลืองนั่นเอง มาในที่สไลเดอร์อุโมงค์นะสไลเดอร์สีเหลืองเนี้ย ค่ะ ต้องนั่งก่อนเดี๋ยวตก ไปกันเลย วิ สนุกมากเลย ไป ต่อไป ก็จะเป็นสไลเดอร์สีฟ้า สีที่ผมชอบสีฟ้าอุ้ยถ้ามีสไลเดอร์ชินจังก็ดีมากเลย ไม่ต้องถอดนะเพราะว่าชอบชินจัง เพราะว่าเป็นหนึ่งส่วนประกอบชีวิตของเราเลยมันก็คือจิบตุยเย่เลยถ้าไม่ได้มี คือเราเป็นมากเพราะว่าเป็นคนชอบดูชินจัง ต่อไปเนี่ยเราก็จะไปตรงนั้นกัน ตรงนั้นมันจะเป็นสไลเดอร์นะ จะบอกว่าสไลเดอร์ช่วงนั้นก็คือมีคนลื่นเยอะมากเลยนะ สไลเดอร์ตรงนั้นอะ เพราะว่าเห็นเขาไปลื่นกันตรงนั้นเยอะมาก สไลเดอร์ตรงนี้ก็น่าเล่นนะตรงนี้ทุกคน นี่ มาเล่นนี้กันเลย มาเล่นนี้นะ เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนมาแล้วเอาไปกับนางหญิงคนนี้ก็ได้ สวัสดีเธอชื่อว่าเทนล่าคาสเตล่าเหรอ ว้าว เพิ่มเทนล่าเป็นเพื่อนดีไหม ไม่เอาดีกว่าเพื่อนหลายคนแล้วเนาะ แล้วก็มันก็จะจบ ต่อไปไปเล่นอันสีส้มดีกว่า อันสีส้มก็จะเชื่อกับไอ้สระว่ายน้ำนะทุกคน สีส้มเนี่ยก็คือเชื่อมกับสระว่ายน้ำนั่นเอง อันนั้นสระว่ายน้ำเล็ก สีส้มเชื่อมกับสระว่ายน้ำใหญ่นะ บอกว่าสีส้มเมื่อก่อนคนเล่นเยอะมากนะ ถ้าใครเคยเล่นแบบนี้ก็น่าจะรู้เนอะว่าสีส้มเมื่อก่อนคือคนเขาเล่นกันเยอะมากมากเลยนะ คือคนต่อแถวกันอะ อันนี้คือเรื่องจริงนะจ๊ะ อุ้ยไปได้ละ วู้ จุ๋มอุด ชีวิตจริงคือหัวแตกอะ ชีวิตจริงคือบ่รอด จริงเอ้ยอันนี้เป็นสไลเดอร์จิ๋วนะเรามาเลื่อน สีขาวกันก่อนว่ามันเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันนะ รูเล็กมากไม่รู้เลื่อนได้นะแต่คือทะลุ ภาพสวยเวอร์ มาทุกคนจะบอกว่า เวลาเล่นแบบนี้ มันสนุก นี่คือคลิปของ Roblox นะคลิปที่ได้เป็นไลฟ์สด ไม่มีใครมาดูเลย เพราะว่าช่องเรามันมีผู้ติดตาม7ตอนนั้นประมาณ5 คน 6 คนเองอะ ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะ คอมเมนต์กันด้วยนะ คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคน ยังคอมเมนต์กันด้วยนะยังคอมเมนต์ด้วย โอ้ยนี่นายจะลื่นจนถึงไหนเนี่ยโอ้ก็ฉันชอบลื่นนี่ เฮ้ยเดี๋ยวฉันเอาหางนี่ฟาดเลย เดี๋ยวนายจุดประทัดทำไมนายทำไมนายต้องถือไอ้ประทัดอ่ะ ก็ฉันชอบถือนี่ประทัดเป็นว่าเพราะฉันเป็นหนู ฉันมาจากจีนใช่ฉันลืมไปเลยว่าฉันซื้อนายจากที่จีน ว้าว เฮ้ยนี่ลื่นลงแบบ นุ่มนวล อันนี้นุ่ม แบบนุ่มนวลนะทุกคนจะบอกว่าเราเล่นใน แท็บเล็ตอะ ข้อเสียคือ จอใหญ่ แล้วจอใหญ่คือมันบังคับยากนะทุกคน แต่ถ้าโทรศัพท์อะง่าย เฮ้ยใครเล่นนี่ เฮ้ยที่นั่งคนเดียวเหรอ ไปแล้ว ลาก่อย มนุษยชาติเลย มันเป็นแบบไอ้นั้นนะ ไปแล้ว หน้าคว่ำ นั่งต่อ ก็ใกล้หมดแล้วเนาะ ใช่ไหมอ๋อยังเหลือตรง ป่านี่ มันก็จะมีน้ำนี่ตรงนี้อีก เดี๋ยวเล่นให้หมดแล้วก็จะปิดคลิปนะทุกคน นี่ งำงำงำ น้ำมะนาวทุกคน ว้าว งำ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 อ๋อตรงนี้เป็นแบบ ที่นั่งกินเนาะนั่งตรงนี้ก่อน สวัสดีคุณหญิง คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกาตาร์นั่นเองนะ ในแบบไรโทเปียนั่นเองตัวอย่างต่อไป นั่นเอง ตัวอย่างต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ประเทศกาตาร์ในแบบไรโทเปียนั่นเอง กาตาร์ ตอนแรกนึกว่าจาการ์ตา ลืมไปนั่นเองถ้าจาการ์ตามันคือเมืองหลวงของอินโดนีเซียนั่นเอง เลยใช่ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย